ในตู้นะครับ เราเลือกที่ปุ่มของ humidity นะครับ กดล็อกทีหนึ่ง humidity เราจะกดตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ เราต้องกดที่ on ก่อนนะครับ แล้วเราก็เข้าที่ เลือก
อันนี้เป็นแอล
พิมพ์
อี ดี
อุณหภูมิที่ต้องการ เออเป็นที่ต้องการกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องการกด enter นะครับ ค่าตรงนี้จะปรากฏขึ้นมาเป็นค่าที่เราเซตไว้นะครับ ซึ่งความชื้นเนี่ยเราจะเติมน้ำจากข้างเครื่องนะครับ แต่อุณหภูมิของบ้านเราเนี่ยเป็น อุณหภูมิที่มันมีความชื้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องอยู่ภายใต้ การคำสั่งของแพทย์นะครับ และหรือผู้เชี่ยวชาญ หลังจากนั้นมา setting ก็จะทำงาน ของเขานะครับ ถัดมาจะเป็นการ setting ของตัวออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนเรากดที่ตรงนี้นะครับ แน่นอนขึ้นปรากฏกดเขียวนี้ก่อน ออกซิเจนนะครับ เราเลือกที่จะ กด on นะครับ เราปรับ อุณหภูมิที่เราต้องปรับออกซิเจนนะครับ ที่เราต้องการไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเซตได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจนนะครับ ถ้าเราเลือกได้ปุ๊บเรากด enter นะครับ จะปรากฏคำว่าเซตขึ้นมานะครับ ตรงนี้เซตตามที่เราต้องการนะครับ เครื่องก็จะทำการ จ่ายเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนขึ้นมาตามที่เราตั้งไว้ครับ กรณีที่เราต้องการให้มากกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนนะครับ เครื่องจะถูกฟ้องว่าให้ต่อกับตัว ออกซิเจน supply ก่อนนะครับ ถึงจะปรับ ได้ตามต้องการนะครับ